สวัสดีค่ะ รายการต่อไปนะคะ คือรายงานการคำนวณภาษี Sales Tax_RPT นะคะ เราจะกลับไปที่โปรแกรมกันค่ะ เข้ามาที่หน้าจอหลักนะคะ เราจะทำการ search เมนูได้เลยนะคะ จะอยู่แถบด้านบนนะคะ เราจะคีย์ว่า context_prpt นะคะ กด Enter ค่ะ หน้าจอก็จะขึ้นเมนูมาให้นะคะ ในช่องวันที่นะคะคือ 022558 ค่ะ เลือกอัตราภาษีที่ใช้นะคะ คือแบบใหม่ค่ะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ จะมีหน้าจอให้เราสั่งพิมพ์นะคะ เราจะสั่งพิมพ์เป็นไฟล์นะคะ ชนิดของไฟล์นะคะคือ REP นะคะ ในที่นี้เราจะเลือก กดปริ้นค่ะ หน้าตาของรายงานการคำนวณภาษีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กด Escape ออกค่ะ ก็จะกลับมาสู่เมนูหลักนะคะ กด Cancel ค่ะ ขอบคุณค่ะ